สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ดรกรีนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของ ดรกรีนนะคะที่ยอดนิยมในตอนนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ การใช้น้ำบางพื้นที่นะคะอาจจะยังไม่มั่นใจนะคะว่าสะอาดหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะในการใช้น้ำนะคะชำระร่างกายนะคะ หรือว่าล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะล้างหน้าแปรงฟัน Kent Health Plus นะคะของ ดรกรีนนะคะ มีมาตรฐานรองรับแน่นอนนะคะ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวไส้กรองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมั่นใจนะคะในการใช้น้ำเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นคนแพ้ง่ายใช่ไหมคะ อยากที่จะได้เป็นเครื่องกรองนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถติดตั้งแบบเฉพาะจุดได้เลยนะคะ ติดตั้งแบบซิงค์ใต้อ่างล้างหน้านะคะ หรือว่าอ่างแปรงฟันนะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งนะคะเป็นตัว Kent Health Plus ตัวนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะคะถึงคุณสมบัติของตัวเครื่องนะคะ ว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยกรองด้วยไส้กรองนะคะ ยู เอฟ นะคะ Membrane นะคะ ที่มีเส้นใยกลวงนะคะ ขั้นสูงนะคะ ซึ่งสามารถที่จะดักจับพวกสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกซีสนะคะ หรือว่าตะกันตะกอนนะคะทำให้เราเนี่ยได้ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ ได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นสินค้านะคะที่ยอดนิยมนะคะ และได้และยังได้รับเป็นมาตรฐานนะคะ จากทางอเมริกาอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือมีการออกแบบมาได้กระทัดรัดมากนะคะ ถ้าเราเห็นจากรูปลักษณะด้านหน้าไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นแบบขนาดกระทัดรัดนะคะ ติดตั้งง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีเป็นตัวกรองพิเศษด้วยรูพรุนขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะคะ ก็คือตัว ยู เอฟ Membrane ของเรานั่นเองนะคะ และน้ำที่กรองมาเนี่ยก็คือจะทำให้น้ำเนี่ยบริสุทธิ์นะคะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ใช้น้ำได้อย่างมั่นใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อไปติดตั้งไว้ที่บ้านนะคะ หรือที่ทำงานนะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะคะ สั่งซื้อได้ผ่านทาง ดรกรีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ใน ไลน์ Shop นะคะ ซึ่งตอนนี้ช่องทางออนไลน์แล้วเนี่ยก็จะสามารถนะคะใส่โค้ดคูปองส่วนลดต่างๆได้มากมายนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ตัว Kent Health Plus ตัวนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ